Morning ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะเป็นวันที่เอจะต้องไปหาหมอนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะอย่างที่ชื่อคลิปเลยคือเออ่ะต้องไปหาหมอทุกๆ3เดือนไปรับยาคือเอกินยาอยู่ เป็นยาที่เอกินประจำเอมาอยู่ญี่ปุ่นมานะคะ ก็หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าตอนนี้เอแบบว่าต้องกินยาตลอดนะคะ ถ้ากลับไปทำงานวันนี้เอก็เลยต้องไปโรงพยาบาลเองคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเอจะนั่งรถไฟไป2ต่อแล้วก็เดินเข้าโรงพยาบาลนะคือเมื่อกี้มาช้าคือตกรถไฟไป ขบวนหนึ่งก็คือเมื่อกี้รถไฟไปแล้วเลยตอนนี้ต้องนั่งรอเวลาใหม่ รออีกทีนี้20นาทีเลย แต่ว่าหมอนัดอะคือมีนัดไว้แล้ว 11:30 นะคะก็ยังคิดว่าไปทันเพราะว่าเอออกมาเร็วนิดนึงมาเล่าเมาท์มอยกันว่าเอกินยาอะไรแล้วก็ไปโรงพยาบาลทุกๆ3เดือนทำไมนะคะ
次は上桂、上桂です。 The next stop is Kamikatsura, station number HK96. For Kyoto Kawaramachi, Osaka, Kobe, and Takarazuka. Please exit from the left side.
皆様、まもなく京都河原町方面へ向かう電車が到着します。ただいま到着の電車は特急京都河原町行きです。停車駅は烏丸です。次は烏丸に京都河原町行きです。
โอเค เรานั่งรถไฟ2แล้วใช่ไหมคะ เราต้องนั่งอีกต่อหนึ่ง โอเค 2โอเคโอเคโอเค
黄色い点字ブロックの内側までお下がりください。前より扉側階段をご利用願います。
ถึงแล้วนะทุกคนคือจากที่เนี่ยเอจะเดินไปโรงพยาบาลนะคะ คือโรงพยาบาลที่เอจะไปอ่ะเขาเป็นโรงพยาบาลเกี่ยวกับ แม่และเด็กนะทุกคน ก็คือหนึ่งเราจะต้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่า ใน section ที่เอไปอ่ะมันก็เป็นมาเหมือน เขาเรียกว่าอะไรสูตินารีแพทย์นะคะ ก็เลย ต้องแบบว่าใส่หน้ากากให้เรียบร้อยนะคะ เข้าไปข้างในซึ่งในโรงพยาบาลน่ะ ถ่ายไม่ได้อยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเอออกมาเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ เหนื่อยเลยอ่ะ ใช้เวลาประมาณแบบไม่นานมากนะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ คือเปลี่ยนรถไฟ3ต่อก็จริง แต่แบบว่าใช้เวลาแบบไม่ได้นานมาก โอ้ย เดินไกลถึงแล้วนะทุกคนเนี่ยคือโรงพยาบาลของเอนะ ไป hospital ไป โอเค แล้วเดี๋ยวเอมาเล่าให้ฟังนะคะ ไปหาหมอก่อนนะทุกคน เวลาเราหาหมอ ที่โรงพยาบาลเสร็จใช่ไหมคะ เขาก็จะแยก ส่วนเขาเรียกว่าอะไร ส่วนรับยากับส่วนหาหมอคนละที่กันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่อันนี้คือโรงพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วก็ที่รับยาก็จะอยู่แบบว่า แยกออกมาฝั่งตรงข้าม แล้วก็จะมีสมุดที่แบบว่า สมุดที่ข้างในก็จะเขียนว่าเราอะรับยาอะไรบ้าง เขาก็จะติดสติกเกอร์มาให้นะคะ ใช่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปรับยากัน โอเค ตอนนี้เรากลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเวลากลางคืนแล้ว แล้วก็ จริงๆเวลากินยาเราทุกๆวันเวลาเดิมนะคะ ตอนนี้ เริ่ม4 ทุ่มตัวยาที่เอกินนะคะอันนี้นะก็คือจริงๆแล้วมันเป็นยาสำหรับช็อกโกแลตซีสต์นะคะก็คือเอมีซีสต์เป็นช็อกโกแลตซีสต์แล้ว3 เดือนที่แล้วที่ไปหาหมอก็คือสรุปว่าผลเลือดก็คือยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงกว่าเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังต้องกินยาวันละเม็ด ต่อไปอีกทุกๆ3 เดือนนะจริงๆที่เขานัดทุกๆ3 เดือนก็คือเหมือนอยากจะ check up นะคะทุกๆ3 เดือนว่าคือซีสต์มันเป็นยังไงบ้างซึ่งรอบนี้เอไปคนเดียวเอก็เลยไม่ได้ตรวจภายในนะคะแต่ว่า3 เดือนหน้าหมอนัดว่าขอแบบว่าเช็คดูภายในว่าซีสต์คือมันโตขึ้นจาก3 เดือนที่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะมันก็จะมีการแบบว่า follow up คือติดตามผล อยู่ทุกๆ3 เดือนนะคะคือการหาหมอที่ญี่ปุ่นยากไหมเป็นเรื่องที่ไปหาหมอทั่วไปเราเจ็บไข้ได้ป่วยโรคทั่วไปที่ทุกๆคนเป็นเนี่ยก็คือไปตามคลินิกก็ได้ค่ะคือจริงๆที่ญี่ปุ่นเขาก็มีคลินิกเล็กๆที่เป็นคลินิกย่อยที่คุณหมอในโรงพยาบาลมาประจำคลินิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีเช่นถ้าเราแบบว่าเป็นหวัดรู้สึกว่าเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไข้หวัดใหญ่เราก็ไปหาหมอที่คลินิกเล็กๆก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเราป่วยด้วยโรคที่ยากขึ้นไปหน่อยแล้วต้องพบคุณหมอระดับแบบว่าหมอเขาเรียกผู้เชี่ยวชาญด้านโรคนั้นๆนะคะอันเนี้ยเรียกว่าจะต้องไปโรงพยาบาลอย่างเอประสบการณ์เอเองอะช่วงที่เอไม่แน่ใจว่าตัวเองเป็นแบบว่าช็อกโกแลตซีสต์มากแค่ไหนหรือหนักหรือเปล่าช่วงนั้นเราก็จะต้องแบบว่าจองหมอเฉพาะทางคือสูตินรีเวชซึ่งคิวมันก็ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็นานคือต้องจองล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยเพื่อที่จะแบบว่าได้พบคุณหมอตามโรงพยาบาลที่เราแบบ search ดูแล้วว่าโรงพยาบาลนี้มีชื่อเสียงในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเอก็ไปฉะนั้นการที่เราจะไปหาหมอโดยที่เราไม่ได้แบบว่าเจ็บปวดแบบอันตรายหรือฉุกเฉินมากอ่ะมันก็ใช้เวลาการจองแบบเป็นเดือนๆนะคะสำหรับว่าเพื่อจะได้คิวไปส่วนโรงพยาบาลเนี้ยที่เอไปหามาเนี่ยเอไปหามาหลายปีมากๆแล้วนะคะตั้งแต่แบบว่าทำเด็กหลอดแก้วฉะนั้นคือเอก็เป็นแบบว่าอยู่ในการรักษาของโรงพยาบาลอาดาชิเนี่ยมานานแล้วนะจองอย่างไปวันเนี้ยเอก็ไม่ได้จองนานนะคะเหมือนแบบว่าดูวันตัวเองว่างดูวันคุณหมอประจำว่างก็จองไปอย่างรอบนี้ก็ใช้เวลาแค่2 อาทิตย์นะคะก็แบบไปโรงพยาบาลได้ฉะนั้นถามว่าถ้าจะอยู่ๆจะไปเลยยากไหมก็ค่อนข้างยากแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ภาษาอย่างเราหรือว่า นักท่องเที่ยวก็อาจจะแบบว่ายากนิดนึงนะคะถ้าไม่ได้อยู่ในเคสที่เป็นแบบว่าฉุกเฉินฉะนั้นตามร้านขายยาที่ทุกคนมาเที่ยวญี่ปุ่นนะแล้วเจอแบบว่าร้านขายยาทั่วไปมันก็จะมียาแบบว่าแก้ปวดหัวปวดท้องท้องอืดอะไร ที่มันเป็นโรคทั่วไปอ่ะก็คือแบบไปซื้อตามร้านขายยาได้นะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขาไม่รับเคสแบบที่ไม่ได้ป่วยหนักมากสักเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆการรักษาที่โรงพยาบาลญี่ปุ่นอ่ะเขามีคนไข้ที่เยอะมากๆคนไข้คนป่วยที่ญี่ปุ่นเยอะมากนะทุกคนคือตอนที่เป็นช็อกโกแลตซีสต์หนักมากแล้วแบบต้องอยู่ในระดับที่ผ่าตัดอ่ะคือเอก็ไม่ได้ผ่าตัดเลยเอรอคิวคุณหมอแบบเป็นเดือนๆนะคะกว่าจะได้คิวผ่าตัดนั้นเอรู้สึกว่า ต่อให้เราแบบว่าป่วยแต่ยังป่วยหนักแต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ แบบคนฉุกเฉินนะคะเราก็ต้องรอคิวรอคิวรอคิวนะคะเพราะว่าการรักษาที่โรงพยาบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้สิทธิเหมือนกันทุกคนมีสิทธิ์รักษาเท่าเทียมกันก็คือใช้ระบบ ค่ารักษา 30% จ่าย 30% นะคะในระบบประกัน ของทุกคนที่เป็นคนญี่ปุ่นและชาวต่างชาติที่มีวีซ่าถูกต้องอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ที่เอไปหาคุณหมอค่ะไอตอน section แรกที่เอไปหาหมอให้คุณหมอเขียนใบจ่ายยาให้อ่ะอันนั้นเอจ่ายแค่600เยนเนี่ยค่ะทุกคนก็คือวันนั้นเอจ่าย 30% ก็คือจ่าย600เยนส่วนตัวยาค่ะเอจะได้เป็นยาสำหรับกินทุกวัน3เดือนแล้วก็จะมี ตัวนี้ด้วยเพราะว่าเอก็ปวดท้องใช่ไหมคะก็จะเป็นยาแก้ปวดด้วย ยาก็จะแพงนิดหน่อยนะคะเขาก็เขียนมาในใบเลยค่ะว่าแบบจ่าย 30% นะคะตรงนี้จะเขียนมาเลยค่ายาวันนี้ก็อยู่ที่เนี่ยค่ะ 4,000 กว่าเยนนะคะก็คือ 1,000 1,000 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราจ่าย 30% แล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่า มันไม่ได้ถูกหรือมันไม่ได้แพงเกินไปมันก็อยู่ในระดับที่ เราคนที่อาศัยที่นี่แบบจ่ายไหวอย่างตอนที่เอผ่าตัดซีสต์ครั้งล่าสุดอะเอนอนโรงพยาบาล1อาทิตย์ นอนห้องพิเศษนะคือเอนะคะนอกจากจะมีประกันของทากะคือที่ทากะจ่ายให้เอเอก็จ่าย 30% อยู่แล้วแต่เอทำประกันชีวิตเขาเรียกว่าอะไรอะทากะ ประกันสำหรับเรื่องถ้าเรานอนโรงพยาบาลประกันชีวิตอันเนี้ยเขาก็จะช่วยเรื่องแค่ค่านอนโรงพยาบาลแบบว่าคืนละ 10,000 เยนนะคะเราก็สามารถที่จะนอนห้องพิเศษได้เพราะว่าเรามีประกันช่วยจ่ายใช่ไหมคะซึ่งตอนนี้เอก็ยังจ่ายประกันตัวนั้นสำหรับนอนโรงพยาบาลอยู่แล้วตอนนั้นที่เอนอนโรงพยาบาลด้วยรวมประกันจ่ายด้วยรวมที่เราจ่าย 30% นะคะจริงๆค่ารักษาตอนนั้นนะมันระดับแบบว่าล้านกว่าเยนเลยนะทุกคนแต่ว่าวันนั้นทั้งหมดทั้งมวลที่จ่ายมาเอแบบจ่ายแค่100,000 เยนเองอะค่ะนอนโรงพยาบาล1อาทิตย์กับค่าผ่าตัดค่าทุกสิ่งทุกอย่างเอจ่ายเพิ่มแค่ 100,000 เยนเองอันนี้เอเลยรู้สึกแบบว่าดีอะ คือเหมือนแบบว่าประเทศญี่ปุ่นเขาช่วยอะค่ะช่วยในเรื่องแบบว่าการรักษาอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเข้าถึง การรักษาได้ไม่ได้ยากเกินไปอะไรเงี้ยมันไม่ได้แพงแบบถ้าให้จ่ายล้านเยนเอกับทากะก็อาจจะไม่ไหวแต่นี่เราจ่ายแค่แสนเยนมันก็รู้สึกว่าแบบ โอเคส่วนอีกเรื่องนึงที่แบบว่ารู้สึกแปลกใจที่ตอนมาอยู่ญี่ปุ่นแรกๆนะทุกคนก็คือเวลาที่เราหาหมอที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วเราอยากจะ เราต้องกินยาถ้าเป็นที่ไทยก็คือจะรับยาที่โรงพยาบาลเลยถูกปะก็จะเดินไปที่แบบ ชั้นล่างนะช่องจ่ายยาแต่ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกๆโรงพยาบาลเลยต่อให้เป็นคลินิกอะเขาก็จะให้เราเดินออกไปข้างนอกโรงพยาบาลแล้วข้างๆโรงพยาบาลเขาก็จะมีแบบว่าเหมือนร้านขายยาของโรงพยาบาลแล้วก็ถือใบจ่ายยาไปอะค่ะแล้วก็เดินไปรับยา แล้วก็จะมีแบบสมุดประจำโรงพยาบาลอะเนาะประจำตัวของเราอะค่ะว่าแบบ เรากินยาอะไรเราเป็นอะไรซึ่งของเอแบบว่าก็ไปแบบเยอะมากนะคะมีหนังสือนี้ประมาณแบบ10เล่มแหละ เขาก็จะแบบว่าให้ดูว่าเรากินยาอะไรเขาก็จะมีสติกเกอร์แปะลงไปอะไรเงี้ย เวลาเราไปหรืออะไรเงี้ยมันก็จะสามารถแบบดูประวัติในนี้ได้นะคะว่าปกติเรากินยาอะไรเราแพ้ยาอะไรเราก็รู้แล้วนะคะว่าเรายังจะต้องรักษาเรื่องแบบว่านี้เรื่องโรคนี้กันต่อไปเรื่อยๆส่วนเออะก็ถามว่าเอกับทาการักษาสุขภาพไหมก็คือรักษาสุขภาพในระดับหนึ่งนะคะทุกคนก็คือ เอกินยาฮอร์โมนอันนี้เอก็รู้สึกว่า มันก็มีผลต่อร่างกายเวลาที่เรากินยาอยู่แล้วนะคะ เอก็พยายามบอกว่าให้มัน balance กันด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองบวกด้วยมันก็ ไม่ให้มันแย่ไปกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยอย่างยานี้ฮอร์โมนใช่ป่ะมันก็อาจจะมีผลทำให้เราแบบว่าเกี่ยวกับผู้หญิงอะเนาะยังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพด้วยเอกับทากะก็อายุเยอะขึ้นไปแบบทุกปีทุกปีอะเนาะตอนนี้ก็เข้าหลักสี่แล้วก็อยากจะแบบว่า ให้อยู่ด้วยกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้รักษาสุขภาพให้ดีโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะที่ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเองโควิดก็ยังมีคนแบบว่าติดแล้วก็ระบาดกันอยู่เยอะยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะพรุ่งนี้เอก็จะเดินทางไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้วค่ะทุกคนก็คือเป็นอีกหนึ่งทริปที่แบบหนึ่งการท่องเที่ยวที่แบบตื่นเต้นมากๆก็คืออยากจะบอกว่าเอหนีทากาเที่ยวนะคะทากาไม่ได้ไปก็คือทากาทำงานแล้วก็อยู่กับนัตโตะส่วนเอก็จะไปเที่ยวกับน้องน้องโยกับน้องออมนะคะก็จะแบบถ่ายคลิปมาฝากนะคะเพราะว่าเป็นต่างประเทศครั้งแรกที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นของเอด้วยนะเอก็แบบตื่นเต้นมากๆไม่รู้ว่าจะโอเคหรือเปล่ายังไงก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปจัดกระเป๋าก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย